เอา เอามา
สวัสดีครับวันนี้ เรามาเจอกันแล้วครับทุกท่าน ท่านไม่อยากเจอผมแต่ผมอยากเจอทุกท่านครับพบกับเชฟบอมบอมนะครับวันนี้มาทำอาหารนะครับ การต้มน้ำยังไง ต้มให้มันเดือดนะครับแล้วก็เทน้ำใส่เหยือกก่อนครับ ประมาณ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ <laughs> นะครับอันนี้คือกล่องนะครับกล่องอาหาร
อืม
เราก็ต้องเอาน้ำใส่แล้วเราก็ต้องตีน้ำให้มันแตกจากกันนะครับนี่ครับน้ำ
อืม
อยู่นะ
เหลือเวลาอีกสิบนาที
เราจะมาลวกหมูนะครับเราต้องตัดหมูออกมาชิ้นนึงครับตัด ตัดเรามาใส่
ระวังหมูตกครับระวังหมูตก
ระวังหมูตกครับทำเป็นนีประนอมนะครับ เราก็มาตีให้หมูกับน้ำเข้ากันนะครับนี่ครับ เราก็ต้องเปิดไฟก่อนครับไม่ค่อยเปิดแรงครับเปิดไฟ อุ้ยร้อนร้อนไฟมันครับ
ระวังครับระวังครับอันตรายครับ
เราก็ต้องเอาหม้อครับหม้อมา
ไม่ใส่น้ำก่อนเลยครับ
ยังครับนี่นะครับไอไอไอขาวๆนี่คือหม้อมันร้อนใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ นะครับแล้วก็น้ำใส่ครับ น้ำใส่ไปนิดนึงครับ เราก็ ตีให้น้ำมันแตกครับ แตกปุ๊บแป๊บนึงนะครับ เชฟชิมน้ำก่อน โอเคครับ เราก็มาเปิดเตาแก๊สอย่างนี้ครับ เอากระทะวางไว้เราก็ทอดน้ำครับ ระวังครับน้ำเจอเองครับระวังครับระวังครับตากล้องระวัง เราต้องทอดน้ำครับตีน้ำมันแตก แต่นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับง่ายๆวิธีง่ายๆคือการต้มน้ำยังไงให้มันเดือดเราก็ต้องต้มแล้วก็ต้องมาทอดนะครับ เราก็มาแบ่ง อันนี้ให้
แบ่งให้ทั่วถึงครับแบ่งให้ทั่วถึง
มือกล้องนนท์ครับ อันนี้ให้ เด็ก ข้างบ้านครับเบิร์ดครับนี่ให้เมเมเมลี่ครับไม่ทำอะไรครับนอนอย่างเดียวครับอันนี้ให้นนท์ชิมมาครับนี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ให้เมย์นะครับเดี๋ยวค่อยให้ไม่ให้มันครับมันนอนอยู่ครับ ก็เป็นการอีกทีนะครับวันนี้ทำยังไงน้ำเราถึงจะเดือดนะครับ เราก็ต้องทำเราก็ต้องทอดโอเคครับเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ